เวลาเราจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งคิดเยอะไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม อยากได้แบบบ้านแบบนี้ แต่ห้องนั่งเล่นต้อง modern นะคะ ห้องครัวต้องแบบนั้น ห้องนอนต้องแบบนี้ แบบบ้านในหัวมันเยอะไปหมดเลยนะคะ จะทำยังไงดี เราจะเลือกแบบบ้านแบบไหน ไปที่นี่เลยค่ะ แลนดี้ โฮม ราชพฤกษ์นะคะ เขาเป็น Sale Gallery แห่งใหม่นะคะ บนถนนราชพฤกษ์ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้เห็นแบบบ้านมากมาย เป็นบ้านหรูในราคาที่จับต้องได้ และแถมมีเทคโนโลยีแบบใหม่ๆมานำเสนอกันด้วย ไปดูกันเลยค่ะ
การสร้างบ้านให้เป็นดังใจปรารถนาไม่ใช่เรื่องง่าย เพื่อตอบโจทย์ความต้องการบ้านหรูฟังก์ชันครบในราคาคุ้มค่า แลนดี้โฮมเปิดสาขาใหม่ย่านราชพฤกษ์พร้อมอวดโฉม Sale Gallery Landy Grand Flagship Store ตั้งอยู่ในโครงการ The Perfect โดยงานนี้ 3 ผู้บริหาร Generation 2 ถือฤกษ์ดีจัดงานฉลองเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนจะอบอุ่นค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นงานเปิดตัวศูนย์รับสร้างบ้านอันดับ1 Landy Home สาขาราชพฤกษ์นะคะ ซึ่งที่สาขาเนี้ยก็จะมีจุดเด่นคือเรามีทั้งโชว์รูมของ Landy Home แล้วก็เปิดตัวน้องใหม่ Landy Grand นะคะซึ่งเป็นโชว์รูม สร้างบ้านหรูระดับราคา 15 ล้านบาทถึง 50 ล้านบาทนะคะ ซึ่งแบรนด์ Landy Grand เนี่ยค่ะเป็นแบรนด์รับสร้างบ้านหรูที่ราคาคุ้มค่านะคะ เริ่มต้นที่ตารางเมตรละ 23,000 บาทนะคะ ก็จะได้บ้านหลังใหญ่มีความสง่างามนะคะ รับสร้างบ้านแล้วก็ออกแบบบ้านครบวงจร ครบจบในที่เดียวค่ะ สำหรับใครที่กำลังคิดจะสร้างบ้านนะคะ ก็เยี่ยมชมโชว์รูมของเราที่ศูนย์รับสร้างบ้าน Landy Home สาขาราชพฤกษ์ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้าม The Circle ราชพฤกษ์ในโครงการ The Perfect นะคะ ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 029383456 ค่ะ
ด้วยไลฟ์สไตล์การทำงานที่เปลี่ยนไปประกอบกับปัญหามลพิษทางอากาศทำให้คนหันมาให้ความสำคัญ กับการสร้างบ้านที่มีฟังก์ชันครบพร้อมเทคโนโลยีที่จะช่วยให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จึงเน้นพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการอยู่อาศัยภายในบ้านภายใต้คอนเซปต์ Landy Life หวังให้คนไทยได้บ้านที่มีมาตรฐานและมีคุณภาพชีวิตที่ดี ในราคาที่จับต้องได้ค่ะ